ข่าวดีๆจากทางรัฐบาลนะครับที่ต้องบอกว่าเริ่มในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับงานที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆซึ่งรัฐบาลนะครับจะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์นะครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพหนึ่งร้อยปีนะครับยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็เชิญชวนประชาชนเข้าร่วมงานนะครับที่วัดสุทัศน์เทพวรารามโดยเริ่มนะครับตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของการแสดงเนี่ยจะมีการเริ่มในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็จะมีการประกวดโต๊ะหมู่บูชาเฉลิมพระเกียรตินะครับเริ่มตั้งโต๊ะหมู่เวลา
ค่ะ ค่ะ
เก้าโมงครึ่งนะครับไปจนถึง ห้าโมงเย็นของวันนี้นะครับแล้วก็จะมีการประกาศผลมอบรางวัลในช่วง ห้า ห้าโมงครึ่งนะครับ ห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ค่ะ
ส่วนสำหรับวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับก็ซึ่งถือว่าเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพหนึ่งร้อยปีเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์โดยระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจะมีการจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติครับเปิดด้วยการแสดงรำถวายพระพรเฉลิมพระเกียรติและการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ครับชุดวายุบุตรวุฒิไกรซึ่งแต่ละวันเนี่ยมีการแสดงที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
อาทิเช่นการแสดงเชิดสิงโตนะครับบนเสาดอกเหมยเฉลิมพระเกียรติการแสดงงิ้วและการแสดงเปลี่ยนหน้ากากการแสดงโขนเด็กการแสดงจำอวดหน้าม่านการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์โดยกรมศิลปากรการแสดงลิเกคณะชยามิตรชัยและการแสดงของศิลปินที่มีชื่อเสียงมากมายนะครับอีกทั้งยังมีการสาธิตมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมต่างๆนะครับงานต่างๆเย็บปักถักร้อยนะครับถักโครเชต์ขนมไทยมีการแกะสลักผลไม้ต่างๆมาอวดโฉมในงานนี้ด้วยนะครับรวมถึงการแสดงไฟแสงสีเสียงไฟกว่า สองพัน ดวงเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีการจัดจำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆกว่า เจ็ดสิบ ร้านค้านะครับผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าร่วมงานได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถไปร่วมงานได้ฟรีนะครับและก็ในส่วนนี้ก็จะมีทางขสมก.ได้จัดรถรับส่งประชาชนสองเส้นทางด้วยกันนะครับนั่นก็คือที่สนามหลวงวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับและก็อีกหนึ่งอย่างก็คือที่ เอ็ม อาร์ ที สามยอดกับวัดสุทัศน์เทพวรารามคือว่าเดินทางสะดวกแหละ
ค่ะ
รถไฟฟ้าก็ไปลงที่สถานี เอ็ม อาร์ ที สามยอดนะครับจัดให้เลยเดินทางตั้งแต่บ่ายสามโมงไปจนถึงสามทุ่มครับ
ค่ะ ค่ะ ขสมก.ก็ร่วมบริการประชาชนนะคะจัดรถสองเส้นทางเลือกเอาได้เลยใครสะดวกช่องทางไหนก็ไปใช้บริการกันได้
ครับ ครับ
สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ขสมก.ก็บริการ แล้วก็คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ค่ะ